สวัสดีครับ ทักทายตอนค่ำๆครับพี่น้อง เพียนๆครับอยู่ไกลอยู่ไกลก็ ขอทักทายขอสวัสดีครับ <laughs> อืม นี่คือบ้านสวนยูฟ่านายูโรครับ เกษียณครับพามา รีวิว สวนต้นย่างครับเอา เสียเห็ดละโงกเสียเห็ดปวกมาลงครับ นี่ครับกำลังใส่แล้วแล้วครับแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังจะกลับบ้านครับ ก็เลย ทักทายพี่น้องอีก นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับผมได้ปลูกต้นย่างไปเป็นร้อยๆต้นครับแต่ยังบ่ใหญ่ เออต้นที่เพิ่นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาซ้ำนี่แหละครับนี่ ซ้ำ แกนซ้ำนี่แหละครับ เออก็ พอใช้งานได้ก็ทดสอบเบิ่งครับเอา เออเสียเห็ด ละโงกเห็ดปวกครับมาลง ลงทดสอบเบิ่งครับเบิ่งผลผลิต การเกษตรของพญาเซียน สิบรรลุเป้าบ่กับเบิ่งไปอีกครับ ประมาณหลายเดือนครับ ก็บ่รู้ว่า สิมีผลผลิตบ่ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับคือต้นยางทั้งนั้นครับทั้งนั้นผมปลูกอ้อมคันคู่สาครับ ปลูกไว้ เพื่อเป็นมรดก ของลูกของหลานต่อไปข้างหน้าครับ หลายชั่วคนก็สิได้ใหญ่ เจริญเติบโตมาเป็น ทรัพย์ ในดินสินในน้ำคือเก่าครับ <laughs> ได้เบิ่งได้แง่งเบิ่ง นกเบิ่งกามาเกาะมาง่อยมาอาศัย นี่คือ การที่เฮามีความหวัง นกหนูสิได้มาอยู่น้ำครับนก มาเกาะห้องเกาะลำให้เฮาฟังอยู่ไฮ่อยู่นา เช่น นกเขา กาประมาณนี้ครับ เป็นมาอยู่อาศัยน้ำกันครับคนกับสัตว์ พึ่งพาพึ่งอาศัยกันครับผม คุณแม่กี้เพิ่นก็เกาะ หญ้าคาไปเรื่อยๆ <laughs> หญ้าคาหลายครับหญ้าหลาย เบิ่งน้ำกันครับผม นี่คือวิถีชาวบ้านของ พ่อใหญ่เสนครับนี่ แม่กี้ สวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีจ้า
อ่านี่
มื้อนี้มาลงเสียเห็ดนะจ้า
ลงเสียเหียดเพิ่นว่าอ่า
พ่อใหญ่กี้มาลงเสียเห็ดกับพ่อใหญ่เสน
ครับ ในเวลาก็สิได้กลับบ้านแล้วครับผม
ในเวลาได้กลับบ้าน
ครับครับประมาณนี้ครับ
จักหน่อย สวัสดี
ขอบคุณหลายๆแม่กี้ นี่คือ ได้ออกมาเว้ามาคุยกับเพื่อนๆ เวลาบ่ายๆค่ำๆครับ <laughs> ครับผมมี หยังหลายก็ได้ตะไคร้หาชุดลูกค้าสั่งตะไคร้ครับมาเอาตะไคร้พร้อม หัวสิงไคร้ ก็สิได้นำส่งเพิ่นครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ขอ พักไว้เพียงแค่นี้ครับผม รอ อีกคลิปหน้าครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม <laughs> พ่อใหญ่เสนเด้อพี่น้อง <laughs> เออ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาใหม่ๆครับ คลิปนี้ก็ยุติไว้ก่อนขอสวัสดีครับเพื่อนๆเฮงๆปังๆเด้อครับผม